วันนี้ Heng Heng channel จะนำเสนอ กรณีเหตุผลทำไมรัฐบาลไทยจึงต้องเลือกวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เป็นวันเปิดประเทศ การ เปิด ประเทศของไทย ที่ระบุให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ทั้งจำนวน 46 ชาติเข้ามา ก็มุ่งหวังเพื่อจะ ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศเป็นหลัก แล้วทำไม รัฐบาลจึงต้องเลือกวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เป็นวัน เปิดประเทศ หลังโควิดยังคงระบาดอยู่ เพราะว่าวันจันทร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2564 แรม 12 ค่ำเดือน 11 เป็นวันดี ตามหลักโหราศาสตร์ เมื่อพระจันทร์สอง จรยกย้ายเข้าราศีกันย์ โดยจันทร์สองมีตำแหน่ง ที่ 5 องศา 20 ลิปดา แต่เวลา 14.23 นาฬิกา และเป็นตำแหน่งตามบังคับของโหราศาสตร์กำหนดให้พระจันทร์สองสถิตราศีกันย์เป็น ราชโชค หรือราชาโชค โดยจันทร์สองเมื่อสถิต ราศีกันย์ หมายความถึง ความมีเสน่ห์ เมตตามหานิยม ผู้คนนิยมชมชอบ จะมีโชคลาภใหญ่ จึงไม่แปลกที่รัฐบาลจะเลือก ในวัน จันทร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เป็นวัน เปิด ประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ รับชมและติดตามได้ในคลิปต่อไป Heng Heng channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้กรุณาติดตาม ช่อง ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้รับชมทุกท่าน เทอญ